ได้เขาขายกัน
ครับ 2T 4T โอเพ่น นะครับ
ตอนนี้ลูกเราใครแข่ง อะไรคือ
นะครับก็บอกว่า ร้อนฟ้าร้อนฝนไม่เท่าไหร่แต่ถ้าร้อนใจแล้วน่าคิด นะครับก็ต้องบอกว่านะทุกคนรักกันไว้กันแล้วกันนะครับขอให้อยู่สนุกร่วมกันนะครับก็ชาวศรีสะเกษของเรานะครับก็ ประเทศภาคอีสานของเราในช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็อยู่กันแบบสบายนะครับไม่เหมือนภาคใต้นะครับตรงนี้เจอสึนามิเอ่ยเจอแผ่นดินแยกเอ่ยมากมายนะครับก็ ถ้าสุภาพบุรุษท่านไหนที่ใจกล้านะครับอยากจะไปภาคใต้นะครับผมนำรถฟรีมีให้นะครับไปเก็บกู้ระเบิดนะครับ จังหวัดแรกคือจังหวัดสงขลาก่อนจังหวัดที่สองก็ไปโน่นเลยปัตตานี
ล้มล้มล้ม
นะครับแล้วก็ไปยะลานะครับออกสตาร์ทไปแล้วนี่นะครับ ต้องดูเลยนะครับว่าเป็นสุดยอดจริงๆ นะครับแล้วก็ออกมา
นี่มึง
สุดยอดจริงๆนะครับมีการเหยียบหรือเปล่าครับ
ผ่านเว้ย
หน่วยกู้ชีพของเรานะครับว่ายังไงนะครับโอ้โหศรีสะเกษกู้ภัยของเราเป็นไงครับมีเจ็บไหมครับเจ็บเท่าไหร่เจ็บตัวไม่เท่าไหร่เจ็บใจครับ
โอ้ยเห็น
คนที่นำมาแล้วครับคือหมายเลข
ชุดสีส้มนึกว่าน็อกเขาแล้ว
24นะครับ24นำมาแล้วแล้วก็ตามด้วยหมายเลข36 45 919หมายเลข19แล้วครับเบอร์910แล้วก็ตามด้วย19หนึ่งคันนะครับตามมาแล้วนะครับโอ้โหคนที่นำก็นำไปนะครับไอ้คันสุดท้ายต้องดูนะครับออกสตาร์ทมาได้ก็ต้องวิ่งแล้วนะครับอีกคันหนึ่งคันหนึ่ง เดี๋ยวต้องดูหมายเลขนะครับโอ้โห ก็บอกว่าเสียดายจริงๆนะครับจากชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับกิตติคุณนพคุณนะครับน้องแจ็คซี่นะครับโอ้โหน่าเสียดายจริงๆไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าสนามไม่เกิน5รอบครับแจ็คซี่ต้องนำแซงได้นะครับ มาแล้วโอ้โหไหลไปเลยนะครับน่าจะเป็นสามารถที่มาถึงมากกว่าตามไปด้วยนะครับ75และ99หมายเลข36มาแล้วต้องไหลมา19ครับนะครับมาตรงนี้ต้องดูแล เอาละครับเล่นเอากรรมการเช็ครอบนี้ ตรงนี้นะครับ หมายเลข9ไม่ยอมนะครับดูนะครับเดี๋ยวจะขี่ไม่มีคลื่นให้ดู นะครับมาเลยครับหมายเลข24ยังมาได้ครับใส่เป็นเด็ดโอ้โห เครื่องเย็นนะครับ เดี๋ยวต้องลองกันชัดเจนเลยระหว่างโซนิกกับเลเต้นะครับต้องดูก่อนฮอนด้าเลเต้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองไปดูนิดนึง นี่อีกคันครับโอ้โหมาแล้วนะครับนี่ฮอนด้าเรวาแบ็คแล้วก็ตามด้วยโซนิก นะครับ เครื่องเย็นครับเลเต้ นะครับมาหมายเลข เลเต้นะครับเลเต้ ไปแล้วนะครับ45นี่เครื่องเย็นเลเต้ ที่ไม่มีนะครับไม่ทราบว่าทีมอะไรมาจากไหนใจอะไร ทุกคนนะครับอย่าเข้ามาในสนามนี้เลย อุบัติเหตุได้ท่านผู้ชมนะครับเราจะไม่รับผิดชอบหมายเลข24มาแล้วนะครับเหมือนเดิมโอ้ยเครื่องเย็นโซนิกครับโซนิกแล้วก็ตามด้วยฮอนด้าเลยครับโอ้โหนะครับรอบจัดจริงๆนะครับคนนี้หมายเลข24น่าจะเป็นสามารถที่มาถึงมากกว่านะครับ น่าจะใช่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องรอดูเอาแล้วครับ919ออกไปเลยครับเปิดทางด้วยนะครับเปิดทางด้วยเปิดทางต้องขยับ919ไม่ไหวแล้วต้องออกนะครับ รถน่าจะอยู่นะครับตอนนี้เอาไว้5คันออกไปทีละคัน ทีละคันทีละคันมันก็น่าจะเหลือ5คันเป็นกรรมการจะได้ไม่ปวดหัวตึ๊บ หมายเลข24ยังมาได้ เงินมาที่หนึ่งจะเข้าใจนะครับตอนนี้ใช่เสียขาดแล้วตายท่อเสียขาดเมื่อกำลังตกทันทีต้องเข้าใจนะครับปลายท่อเสียขาดเมื่อกำลังลดลงทันทีเลยนะครับต้องเข้าใจตรงนั้นมาที่หนึ่งอย่าเข้าใจนะครับสิบนิ้วยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้ทั้งแสงขาวยังเดินเจอนักภาษาอะไรกับคนขาเป๋จะไม่เสีย
เอาท่อ
มาแล้วครับยังไล่กันอยู่ครับหมายเลข 19 หมายเลข9
ตายแล้ว
0กับหมายเลข30นี่แหละครับกลุ่มหลังนี้
พระเจ้า เหลืออีกกี่รอบเนี่ย ท่อหลุดแล้วท่อหลุดแล้ว
45นะครับก็บอกว่าขี่แบบสบายๆนะขี่แบบ
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
สบายๆนะครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
โอ้โห ก็บอกแล้วจะบอกแล้ว
ไปแล้วท่อเอ้ย
พ่อหลุดมาไหมอ่ะ
ใช่แล้ว
อีกสองรอบ
ตาย
รอจังหวะนะครับ ไอ้จุดเหลืองหมายเลข24ตาเรียกก็ต้องจับตาดูแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้
วิ่งไม่ออกแล้ว
รุ่นต่อไปนะครับที่มีโคเจียวและนำรถเข้าสู่ มาแล้วนะครับนี่เจ้ามืดแล้วนะครับ ตัวทั้งตัว ไม่มีอะไร ก็บอกว่ามีแต่เหล็ก
เอาเฮียออกมาเฮียออกมา
ตัวทั้งตัวนี่ครับเอาเนื้อหุ้มเหล็ก ตอนนี้กำลังขี่นี่นะครับเอาเนื้อหุ้มเหล็กเหมือนกัน
เอาเฮียออกแล้ว
นี่ เหลือหนึ่งรอบสนาม36นี่ก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับก็ว่าได้ ก็หมายเลข45
มันเข้าแล้วมันเข้าแล้วไง